สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Yamaha MT09 Tracer นะครับ คันนี้แต่งของมาครบเลยนะครับ มีทั้งชุดกันล้มสปอตไลท์และชุดกระเป๋าข้างนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ รถคันนี้นะฮะเป็นรถจดทะเบียนปี 2018 นะครับ วิ่งมา 40,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะครับคันนี้นะฮะ รถคันนี้สภาพสวยเลยนะครับ รถสีเดิมนะครับ นี่นะครับ ชุดกันล้มนะ crash bar และสปอตไลท์นะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ และชุดกระเป๋าข้างตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับ มาพร้อมกับปีกข้าง2ใบนะครับ นี่เลยสภาพสวยนะครับ สภาพดอกยางใหม่ๆนะฮะ ใครสนใจติดต่อที่เซลล์ตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ นี่นะฮะกุญแจครบ3ใบกุญแจครบ3ดอกนะขออภัยนะ วิ่ง 40,000 กิโลนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ